สวัสดีครับ หลายท่านประสบพบปัญหาว่าความดันเมื่อวัดที่โรงพยาบาลนั้นไม่เท่ากับที่บ้าน โดยมักจะเป็นไปในทางที่ว่าวัดที่โรงพยาบาลจะสูงกว่าที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า มีหลายปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดค่าความดันของเรานะครับ โดยเฉพาะความวิตกกังวล เมื่อต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาล หรือแม้แต่การพักผ่อนไม่เพียงพอ คืนก่อนหน้าอาจจะนอนน้อยหรือว่านอนหลับไม่สนิทนะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ การวัดความดันที่บ้านอย่างสม่ำเสมอ จึงมีความจำเป็น เพราะนั่นคือข้อมูลที่เราจะใช้นำมาเพื่อพูดคุยกับหมอสำหรับการวางแผน การรักษา การดูแลหรือการปรับพฤติกรรมนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่กินยาลดความดันเป็นประจำ ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่คนที่กำลังสงสัยว่าจะมีอาการของโรคความดันสูง หรือแม้แต่ความดันต่ำก็ตามนะครับ การวัดความดันที่บ้านเนี่ยแนะนำให้วัดเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกเป็นสักประมาณครึ่งถึง 1 ชั่วโมงหลังจากตื่นนอนนะครับ ช่วงที่2เนี่ยให้เป็นครึ่งชั่วโมงหลังจากกินยาลดความดันสำหรับคนที่ไม่ได้กินยาลดความดันก็วัดแค่ครั้งเดียวนะครับจำเป็นที่จะต้องเป็นช่วงเวลาเดียวกันของทุกๆวัน และมีการบันทึกค่าเอาไว้นะครับ ควรจะประเมินตัวเองในเบื้องต้นว่าความดันของเรานั้นมีการแกว่งขึ้นลงอย่างไรนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ความดันตัวบนและความดันตัวล่าง รวมไปถึงอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อันนี้นำไปบอกหมอเพื่อที่จะใช้ในการปรับเพิ่มหรือลดโดสของยา หรือแม้แต่ที่ว่าจำเป็นที่ต้องเริ่มกินยาลดความดันหรือไม่นะครับสำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการปรับเพิ่มลดโดสของยานะครับ ในช่วง 2 สัปดาห์แรกขอให้ระมัดระวังเรื่องของอาการวิงเวียนมึนงง ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเมื่อตื่นนอน หรือปรับเปลี่ยนอิริยาบถลุกนั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ข้อมูลที่เราจำเป็นที่จะต้องนำไปบอกหมอสำหรับการเจอหมอในครั้งถัดไป หลังจากที่มีการปรับเพิ่มลดโดสของยานะครับ สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ อาการเหล่านี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการพลัดตกหกล้มนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ